ตาหักว่าพี่น้อง
Il y a un truc dedans.
ตัวละสามสิบหกยูโร Lapin tête de lion กระต่ายหัวคือสิงโต Bonjour Bonjour lapin วันนี้พี่น้องตาหักนะมีขายเซแนลได้พี่น้องเห็นนะมีหมองขายหมองอันให้บ้านหมองกว้างกว้างชาดีลงมีกระต่ายพร้อมเอาว่าไม่น่านี่เอากระต่ายบ่ <laughs> เวลานี้เวลาปังบ่เวลานี้เอาลาปังบ่อะไรพี่น้องตัวละสามสิบสองอุ้ยตาหักแท้ Bonjour lapin อันนี้อีหยังนี่หนูเตเฮ้ยตาหักแท้ลูก
Octodon.
ออกตูดงออกตูดงอือมาใกล้ๆแน่มาใกล้ๆแน่จ้าเอ๊ะจ้าเอ๊ะเบิ่งหนูสิงตาสวดพี่น้องหนูสิงตาสวด <laughs> เอ้ยกระต่ายน้อยกระต่ายน้อยน่ารักขายหมดเด้อพี่น้องขายหมดนี่นี่ขายบ่เบิดถ้าบ่มีผู้ซื้อเอ้ยนี่ตาหักท่านี่แหม่เอ้ยตาหักใส่ล่ะยิ้มแน่เอ้ยตาหักใจซื้อยังไม่นั่นนี่เธอมียังเห็นบ่พี่น้องมีแต่อยากได้เนาะข้อยเคยเลี้ยงแล้วเลี้ยงให้เพิ่นกินเบิดมือเสื่องกันเบิดมือมีลูกเอ้ยนี่ก็ตาหักนี่อู้ตาหักตาหักตาหักจ๊ะเอ๋พ่อเรามันคู่กัน <laughs> เนาะพี่น้องพ่อเรามันคู่กัน <laughs> เอ้า
Octodon.
ขนาดหนูก็ยังมีหมู่สูงนะจะหักแท้
Eh, c'est tous en dessous.
ใช่ละลูกสามตัวสี่ตัวอ๋ออันนี้คือบ่ไปแย่เขานี่หนูกระต่ายพี่น้องพ่อมาหนูกระต่ายเอ้าอันนี้อันนั้นหนูตะเภาวะฮะมามาจีลูกผู้ชงแดนเดี๋ยวพี่น้องหนูตะเภาหนูตะเภาเอ้าเขากดนี่ไม่ <laughs> แล้วนี่เขาในกลนี่ <laughs> อันนี้หนูชิงตา สวด
Ah, lui, il a renversé sa maison.
ฮะ
À l'intérieur.
ตาหักนะแต่ว่าจ๊ะเอ๊ะ ให้พี่น้องเบิ้งพี่น้องเงียบเงียบเพราะว่าเขาว่าเป็นช่วงที่ว่าปิดเทอมเนาะพี่น้องเนาะเขาไปเที่ยวหม่องอื่นเนาะเห็นบ่เงียบบ่พี่น้องมีสวนสุยางพาไปเบิ่งนกแก้วพี่น้องขายหมดเด้อพี่น้องไว้แต่พวกเจ้าซื้อหมองหันเป็นหม่องป่าพาไปเบิ่งนกแก้วกระปอมก็แหละเบิ่งกระปอมก็ขายพี่น้องอีกวนบ่นี่ ฮะ เมลานีว่าแม่มี serpent พะนะแม่มีงูพะนะใส่ลูก งูก็ขายพี่น้อง มันงูก็ขาย มาเด้อไผสิซื้องู อันนี้งูนะคะ งูก็ขายตัวเท่าใดงูแปดสิบเก้ายูโรพี่น้องงูก็ขาย ใครอยากเลี้ยงงูมาซื้อเด้ออยู่ฝรั่งเศส ตาหักนะนี่ จ้าเอะ baby doll ฟังเสียงนก เอามาให้พี่น้องชมพี่น้อง เออไม่ไทยเอาแล้วนี่ นะสวัสดีค่ะ Bonjour คือหน้าบูดแท้เขียนให้ไผ ให้หน้าบูดนะลูก <laughs> เขียนให้ไผบู ยิ้มแน่โสจะบูดหลายโลกนี้บ่โสภาเต ใช้เลยจิ้งหรีดพี่น้องไปซื้อจิ้งหรีดไปเลี้ยงอยู่นี่ล่ะ โอ้ยแมงสาบแมงสาบแมงสาบก็ขายกะฟ้า จิ้งหรีดจิ้งหรีดขายหมดแล้วจ้าเอ๋มีหอนนกขายพี่น้อง เอ้ยจ้าเอ๋จ้าเอ๋ สวัสดีจ้านก Bonjour นก มีหอดนกขาย มีสุสีพี่น้อง อยากออกบ่ นี่ล่ะพี่น้อง แม่นถึงสิอยู่กรุงทองถ้าบ่อิสระก็บ่ ก็บ่อยากอยู่แม่นบ่หมู่เจ้าว่าบ่ นี่ จ้าเอ๋ <laughs> จ้าเอ๋นกแก้วนกแก้ว <laughs> คือความอิสระความเข้าใจกันดีที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ใช่เราจะจะว่าอยู่ในกรงห้องแล้วต้องทำตามทุกอย่างบ่แม่นเด้ รักและเข้าใจเท่านั้นผลแล้วเพราะเรามันคู่กัน แม่นบ่ เอ้อวันนั้นพี่น้อง แก้วจ๋า Bonjour Bonjour คือบ่ปากล่ะ
Il t'entend pas.
ฮะ
On t'entend pas.
โอ้บ่ได้ยินพะนะเมลานี่ว่า พามาเบิ่งนกแก้ว เออ Bonjour นกแก้ว
Regarde le prix.
เมลานี่ว่าเท่าใด พันตัวนี้พันหกร้อยเก้าสิบยูโรพี่น้องพันหกร้อยเก้าสิบยูโร พามาเบิ่งนกจ้ามองนี่มองขายปลากัดพี่น้องงามบ่นี่ ลูกชายข่อยซื้อลูกชายข่อยมากมาปลากัดนี่ ปลากัดภาษาฝรั่งเศสเลย combattant นี่ลูกชายข่อยมีตัวแบบนี้พร้อม นี่ พาพี่น้องเบิ่งปลากัดมีอัน มีพี่น้องผู้หนึ่งว่าอันยายกลมเจ้าไปอัน ถ่ายเอาปลากัดให้ข่อยเบิ่งได้พะนะนี่เด้อค่ะปลากัดเด้อ ปลากัดขายอยู่ฝรั่งเศสเด้อ ปลากัดบ่แม่นปลาหมัดเด้อพี่น้องนี่ เป็นจังซี่ล่ะ Les combattants นี่ Les combattants พี่ น้อง
Oui, mon poisson bleu là.
Les poissons bleus ouais les combattants เด็กน้อยมาเบิ่งปลานำข่อย ไอ้ส่งโบ้อะอืมบอกกับเด็กน้อยเพิ่นเออบอกกับเด็กน้อยนี่ล่ะพี่น้องปลาปลากัด อันนี้มองปลาได้ไหมพี่น้องมองปลาบอกว่าพี่น้องเพิ่นบ่อยากเห็นปลาเนาะนี่เป็นจังซี่ตู้ปลาเบิ่งสิพาเบิ่งจะพาดูอ่ะเวลาดีเบิ่งตู้ปลามีปลาบ่ลูก
Kenya?
มีปลาบ่นี่
Ah, je- non, c'est euh,
บ่บ่มีปลาไว้ตู้ปลาอันนี้หญ้าเขาก็ขายพี่น้องหญ้าอัน
Oh, regardez le poisson bizarre.
หญ้าสำหรับอ่ะ
Il y a une maladie ou quoi?
ไว้ นี่ใช้ตู้ปลานี่ล่ะสิซื้อไปใช้ตู้กุ้งอ่ะเลติเซียเลี้ยงกุ้งขายในหมู่ข่อยปลากัดลูกชายก็เลี้ยงแม่แพ้ลูกแต่บ่ได้ขายนี่เป็นจังซี่พี่น้องตู้ปลา
Ah, je crois que ça va être
ฮะแต่บางแม่ละนี่ <laughs> นี่เอาตู้ปลาให้พี่น้องเบิ่ง
Comment il brille?
เอ้าปลากัดตัวลูกหรือกลมบาตองเห็นพี่น้องเห็นบ่ราคา
De quoi?
Le combattant au
C'est pas combattant,
c'est quoi alors?
c'est bêta.
C'est bêta? Ça ressemble à combattant chérie.
Ah, ils sont trop beaux.
เอองามเนาะพี่น้องอืมเด็กน้อยว่าเด็กกลมบาตองเขานะมีนีโม่บ่คือบ่มีนีโม่
Euh, mais moi, c'est compliqué à s'occuper.
อ๋อมองนี่มองปลาขายปลานี่พี่น้องตู้ปลางามบ่นี่มองตู้ปลาตู้ปลามาให้เบิ่งเลยพี่น้องเด้อนี่ตู้ปลาปลาน้อยเออนี่หอยนี่หอยเลยที่เชี่ยวไปเลี้ยงนี่แล้วเมื่อนี่มันออกมาตายแล้วเด้ลูก
Hum, il est mort.
มันตกลงมาอีลีตมเบไว้อืมอันนี้ของแท้ของปลอมของปลอมล่ะนี่เท่าเท่าไหร่เอสกาโกแปดยูโรป๊าดอย่างแพงเลยมันออกมาตายไหมพี่น้องอันนี้มองปลาค่ะโอเคโอเคพาไปเบิ่งมองกันพาไปดูพาไปเบิ่งต้นไม้บัดนี้